สวัสดี
เอาละครับขอสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกครั้งนะครับผมก็วันนี้ก็มาพบกับพวกเราสามคนนะครับปอนหนึ่งพัดนะครับผมอ่าก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เราจะมาทำอะไรกันครับผม
เราจะมาสังเวยชีวิตตัวเองให้มังกร
<laughs> ไม่สิเราต้องไปฆ่าสังหารมังกรสิเออ
โอ้ยช่วยด้วย
มันเกิดได้ไงวะกูว่ากูปักท็อตแล้วนะ เอาเป็นว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับใครจะเป็นคนเปิดประตูครับผม
ผมเปิดเลยครับเชิญเชิญเชิญ
มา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 กูเปิดก็ได้
โอเคโอเคมึงเปิดนะ ใส่ดีๆนะ วางให้ครบแล้วกันอ่ะ
พร้อม
สิบลูก ค่อยๆวาง เดี๋ยวจะรอชม มา เอาเดี๋ยวเราจะมาเปิดประตูเข้าสู่ ดี เอ็น กันนะครับผมเรามาดูกันสิ
เอาเตียงเข้าไปไหมไม่ต้อง
อ่า นับด้วยสิ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หก
หก เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า อ
สิบอ้าว
สิบเอ
ืม
อ
ไปละ
คนแรกใครเปิดไอพัดไปแล้ว
กูไปเอง
ตามเลย
เออ อืมแล้วก็ผมนะโอเค อย่าตายกันล่ะขอแค่นี้แหละอย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดิน
เอ้ยอย่าเพิ่งเดินอะไรเด้ออย่าเพิ่งเดินตกเหวแล้ว
มีบล็อกต่อตัวไหม
มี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 ดิน เฮีย Ender Dragon มาแล้วอยู่ไหน
เออ อย่ามองหน้า
ขึ้นไป
Enderman แค่นั้นแหละ อย่าเห็นข้างล่างตัวหนึ่งไหมอย่ามอง
ไหนเออ
<laughs>
ต่อเสร็จแล้วบอกกูด้วย
อยู่ทุกคนนะ
โอ้
ขั้นแรกเลยกูกินยาแป๊บนึง
ทำไมมันอยู่ตรงนี้วะ อย่าเพิ่งกินดิมันกินยาอะไรไป
มองในที่มืดอะ
เออโอเคกินเลยกินเลย
ในวิชั่น
แปดนาทีนะ ใช้ให้คุ้ม มาเลยขุดถึงละ
กูมีสามขวด easy อยู่แล้ว
ขุดถึงละ มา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 
กูถึงก็เฮียแล้ว
เออ
เออนี่ไง
ระวัง
เฮ้ย
Enderman ด้วย
ทำอันนี้ดิ
ฮะ
ทำที่ฟาร์มอะ
กูมีดินนะเอาไหมเดี๋ยวนะก่อขึ้นกี่บล็อก สองบล็อก
อะไร
Enderman อะจะทำกี่บล็อก
อุ๊ยโอ้โห
อู้
ระวังมันอันนี้นะไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะ
ทำอะไรวะ
โอ้ต้องขุดต้องขุดอย่างเดียว
ขุดลงไป
บล็อกมันหายบล็อกมันหายเข้าใจไหม แยกแยกกันแยกกันคนละที่คนละทางเลยโอ้มันมาหากูตลอดเลยอะ
โอ้ย เชี่ยทำไมอย่างเงี้ยโอ้ย
ระวังระวังระวังพิษด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
อย่าตาย
เออ
นั่นกลัวแล้ว
ทำไมวะ ไอสัตว์
เฮียชิบหายละ
กูโดนอะไรเนี่ย
ระวัง Enderman เอากูอืมกูว่าแล้ว
อย่าเก็บของกูนะอย่าเก็บของกู
มาสิ ก็ไม่ได้จะกลัว Enderman อยู่แล้วอะ อืมแต่กลัวหน่อยก็ดี ใครก็ได้ช่วยด้วย Enderman กูโอ้โอ้
เฮ้ยมึงก็ทำที่กั้นดิ
โอ้ยกูจะตาย
มันขโมยบล็อกอ่ะไอ้เหี้ย
โห โหแรงว่ะ โหยา regeneration กูก็ใช้อะไรไม่ได้เลย
โอ้โอ้ยา regen ก็ไม่ได้ค่ามาอีก
โหเชี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
โหกูแตกเลย เลเวลกูยี่สิบห้า
โอ้โห
เหลือกูแล้วสิ
งานหยาบแล้วทีนี้ มันเอาแต่กูอ่ะมึงอันนี้ยัง ยิงไปเลยยิงไปเลย
โอ้ไอ้เชี่ย Enderman
ไม่เป็นไรหรอกยิงไปเลย
ธนูธนูไอ้เหี้ยลูกธนูกูหาย ไอ้สัตว์
อย่าเก็บของกูนะ หูทำไมมัน
โอ้โอ้โอ้ โอ้เชี่ยตายตาย
เอ้ยกูตายกูตาย
พยายามพยายาม
เชี่ยกูเกือบตาย
เดี๋ยวกูเอง
โอ้ยเหี้ย
โอ้โอ้โหเชี่ย โอ้โหเชี่ยกำลังเติมเลย
พิษโคตรแรงอ่ะโห
กูไม่ได้โดนพิษอะกูโดน Enderman
กูโดนอะไรวะเนี่ยแรงชิบหาย
เลือดเหลือครึ่งเอ้ยอย่าอย่าพึ่ง
กูไม่เก็บของมึงกูไม่เก็บของมึง
ของกูอยู่หน้าทางเข้าเลย
กูไม่เข้ากูไม่เก็บกูไม่เก็บกูอยู่ใกล้ๆเนี่ยแต่กูไม่เก็บ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเก็บ
กูของมึงร่วงไปชิบหายเลย แม่งขนาดมีเกาะเต็มสูบเลยนะโบ๊ะเดียวหายเลย
มังกรมังกร ขอไปหลบก่อนได้ปะ เชี่ยไม่ไหววะ
ต้องหาที่หลบก่อนอะ
ต่อบล็อกดิ
พัดเกาะอยู่ที่กูอะโยนให้ละ
ขอแบบออกห่างๆเถอะ ไม่ไหวจริงๆบล็อกดินไม่ได้วะ
โอ้ดาบดาบดาบกูหายไปไหนวะ
บล็อกบล็อกดินโดนขโมยหมดเลย
ฮะ
หึ
ต่อบล็อกเออ ดาบกูหายไปไหนวะ
ดาบ
เดี๋ยวเดี๋ยวมา save ที่กูก่อน
เอาดาบกูไปมา มีดาบแค่สองเล่มอ่ะ
เห็นไหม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 
เอา เอาไปเล่มนึง
โอ้โห งานหยาบแล้วกูตาย
โยนไว้นู่นอ่ะโยนไปแล้วอ่ะ ไม่เอา
ยังไงก็มาที่บล็อกดินกูเนอะ มาเลยวิ่งมาเลย
โอ้นี่ไงเจอแล้ว ได้ละดาบกู
เนี่ยช่วยกัน มาเดี๋ยวกูเองไอ้สัตว์
ไม่ไหนวะไอ้ปอนมึงอะ
เนี่ยมึงมาหาบล็อกดินที่กูต่อไว้เนี่ย
อ้วอ้ว แตกแล้วแตกแล้ว
อ้าวแต่แล้วเหรอ
เออ
จริงจัง
เออ
มันก็วางบล็อกดินไว้ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยว
เสาที่กูปีนนี่ไม่มีใครปีนใช่ไหม
เออ ก็ปีนเลยสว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 ยเฮียกลัวน่าจะไวอยู่คลิปนี้คลิปนี้น่าจะไวอยู่
โอ้ไอ้
สูงยิบหายเลยดอก
สูงจริงสูงจริง
อ่ะได้ละ
ได้แล้วเหรอโอเคมา เดี๋ยวอันนี้กูเอง อย่าเพิ่งกินยาอะไรใดๆทั้งสิ้นอืม เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้โอ้โอ้ เชี่ยกูเกือบตายกูเกือบตาย
ไปกินยามองเห็นตอนกลางคืนก่อนแล้วกัน มันจะได้เห็นอะไรเนาะ
อ่ะ
ปั๊บโอ้โหสีม่วงเลยทุกคนครับเรากินยามองเห็นในตอนกลางคืนแล้วมันจะเป็นสีแบบนี้นี่เอง
วางดิน อันนี้ระเบิดยังเนี่ยยังเนาะ
ไปทีละเสาไปทีละเสา
ใจเย็นนะ
เสาที่สองเสาที่สองกูปีนอยู่
เสานี้เสานี้มึงยังใช่ไหม
เสาที่มีดินอ่ะเอากูวางดินให้หมดแล้ว
กูเอาไปก่อนนะไอ้เหี้ย
โอเค
ตีนะ
กูจะแตกไอ้สัตว์
เชี่ย ทำไมดูเขาทำมันยิงง่ายอย่างวะไอ้เหี้ย
เออเพราะว่ามันในคอมไงนี่มือถือไงมันเล็งยากด้วย
โอ้
ดูซิดูซิทำไมมันสูงจังวะ
สองสองต้นสองต้น มีกี่ต้นเนี่ย
ปั๊บโอเค ลงไปเลยแล้วกัน มังกรมันหายไปไหนวะอ๋อมันอยู่
นี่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 ระวังระวัง
ล่อไว้อยู่ใช่ไหมโอเค
ไอ้เหี้ยเอ้ยมังกรน่ากลัวชิบหาย
น่ากลัวจริง มาตอนนี้เหลืออีกเท่าไหร่
เหลือเหลือ
เหลืออยู่เหลืออยู่มามามา
เหลืออยู่เหี้ย
คุณผู้ชมต้องทำลายเสาทั้งหมดกี่เสาเนี่ยโอ้โหทุกเสาเลยนะครับอย่าให้มันแบบมีเสาใดเสาหนึ่งเนาะเพราะว่าเสาแต่ละเสาเนี่ยมันทำการแบบหิวเลือดมังกร Ender Dragon อยู่เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราทำลายเม็ดทุกเสาเลยนะทุกคนครับโอเค จังหวะนี้ก็แบบทำไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้กูขึ้นอยู่นะเออมึงไปขึ้นอีกเสาเลย อุ๊ยอุ๊ยโอ้โห โห เชี่ย
เหี้ย
ไอ้พัดมึงไม่ล่อมันไว้มามึงก็ยิงธนูธนูล่อมันไว้ดิ
นี่นี่นี่แตกแตกแล้วแตกไปแล้วไม่รู้ว่ามันแตกหมดหรือยัง
เฮ้ยมันไปหามึงนะไอ้หนึ่ง เชี่ยโอ้โหเชี่ยไม่ไหวว่ะ
อีดอกไอ้เหี้ย
มีไหนวะเนี่ยโห
เหี้ย
โอ้ไอ้เหี้ย
ยิงล่อยิงล่อ
ตรงกลางทำลายไม่ได้เหรอ
อุ้ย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 โอ้โหเจ็บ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 
ยิงแม่ง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย Enderman Enderman ตีกูไอ้สัตว์
ใจเย็นไอ้เหี้ย
โหเดี๋ยวรอเลือดรีลืมเอายา regeneration มาว่ะมันไม่มีอันนี้ด้วยว่ะไอ้เหี้ยไอ้พัดมึงอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยเหี้ยกูโดน Enderman ตีอยู่เนี่ย
โอ้โหเหี้ยมึงดูมึงดูมันยิง
ไอ้เหี้ยเสาเสาต้นนี้ทำลายไปแล้วนี่
กูทำลายไปแล้วกูตีไปแล้ว
โอ้มันมาหากูมันมาหากู มันมาหากู
มันจะเหลืออยู่สองสามต้นอ่ะมันจะเหลือน่าจะเหลืออยู่สองต้นฝั่งนู้นอ่ะ
เอออยู่อยู่นะ อยู่ไหนวะ
โอ้สัตว์กูจะตายเดี๋ยวขอมา save อันนี้ก่อนฮิวเลือดโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยกูจะตาย
มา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 เข้ามาไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยช่วยด้วย โหเหี้ยแล้วแม่งดูโห
เนี่ยมันจะเหลืออยู่ฝั่งเนี้ยมันจะเหลือ
โอ้โหมันมันดูมันพ่นขี้ฟันดิ
กูลงไม่ได้ไอ้เหี้ย Enderman ล้อมกูไว้
เอ้ยมันมาหากูแล้วเอามันมองหน้า
Enderman ล้อมกูไว้อะ
ไอ้พัด
โอ้โอ้
กูมึงตาย
เฮ้ยเกือบตายไอ้สัตว์กูมองหน้ามันตอนไหนวะ
สองต้นนี่คือต้นไหนเนี่ยมึงไม่วางดินไว้อะ
เออไม่วางดินไว้ไอ้พัด
เออ
กูบอกให้วางดินไว้
ไอ้เหี้ยกู กูเอาธนูยิงไกลๆไอ้สัตว์
ก็บอกให้มึงหมายดินไว้ มึงไม่วางดินไว้พวกกูจะรู้ไหม ตอนนี้แม่งตามหาเสาอยู่เนี่ย มึงให้เก็บของกูใช่ไหม
เอาก็กดอุ้ยเชี่ยชิบหายกูแตก
Enderman มาจากไหนวะไอ้เหี้ยกูยังไม่ทันได้มองหน้าเลยไอ้สัส
ไม่มีใครล่อให้กูเลยเหรอ
จะล่อยังไงก่อน
เชี่ย
สรุปเสาต้นกูนี่มันทำได้ยังอ่ะมันเก็บยัง
โอเคถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว โอเค มา เดี๋ยวกูยิงเอง ปั๊บ โดนเถอะโอ้โหเชี่ยใกล้แค่นี้ไม่โดนได้ไงวะ มันไม่โดนได้ไงวะ เออโดนโดนโดนเหลือต้นสุดท้ายต้นนั้นทำลายไปแล้วไอ้หนึ่ง
ฮะ
กูทำลายไปแล้ว
เอาเฮีย แล้วกูเสี่ยงตายสองรอบเพื่ออะไร
เดี๋ยวต้นนู้นต้นนู้นต้นนู้น
ต้นไหนโอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้
กูปาไอ้นึกโพไปก่อนเออต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้เดี๋ยวต้นสุดท้าย โห
มึงจะทำลายใช่ไหม
เออกูเอง
กูหลบตรงนี้ก่อน
เฮ้ยมึงไปล่อมันดิตัวล่อตัวล่อ
เดี๋ยวนะกูรอเลือดรีแป๊บนึง
เออได้ละ
แตกหมดแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ว่ะ อุ้ยอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มังกรหายไปไหนวะ
เดี๋ยวเช็คดูดีๆเอาละครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการแบบ เอ้ยรู้สึกว่ามันจะทำลายเสาหมดทุกเสาแล้วใช่ไหม
น่าจะ
เออน่าจะทุกเสาแหละลองยิงดูลองยิงดู โอเคเลือดไม่รีถือว่าใช้ได้ อ่าประมาณนี้แหละคือวิธีการง่ายๆก็คือทำลายเสาเนาะทุกคนครับเอาละมากินยาสเต็งคนละขวดมีไหน
กูกำลังไป
มีไหนมามาหากูเร็ว ไปเอาดิ
ไหน
ไปเอาไปเอา
นู่นอ่ะอ้ออ้อ
ไปเอาไปเอาระวัง
โอ้ยใครตีโอ้โหไอ้เหี้ยใครทุบ
ไอ้เหี้ย
บล็อกข้างบนอ่ะ
โอ้ยสัตว์
ใครทุบ
ใครทุบบล็อกข้างบน
หายหมดเลย
มังกรมังกร
ไฟมังกรไอ้ชิบหาย
เออไม่มีใครทุบหรอกมังกร มีขวดเดียวมีขวดเดียวด้วยอยู่ไหนวะ รีบๆมาดิ
กำลังไปกำลังไป
ไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วมันอยู่ไหนเนี่ย
ตีอยู่กูตีอยู่กูตีอยู่ตีอยู่หุยแรงอยู่แรงแรงแรง
แรงดิมังกรกูจะเอาอะไรไปตีเนี่ยของกูอยู่ไหน
แรงจริง อืมยิงกันหมดเลยแล้วกันมามากู
มึงเก็บของก่อน
อืม มามันจะสู้กูเหรอฮะ มังกรหรือจะสู้ PONDSTREETPLAY ฮะ
โบ๊ะปาก
เอาอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
อืมยิงอยู่
เออ ไอพัดมีไหนเนี่ยเร็วมันจะตายแล้วเนี่ย
Enderman ไอ้สัตว์
มึงก็อย่าไปมองหน้ามันดี ยิงอยู่
โอ้โหเชี่ย
ยิงอยู่โอ้โหไอ้สัตว์อือหือชิวชิว easy easy
Easy ก็เหี้ยแล้วโอ
โอ้ย
้
easy ยิ่งมีแบบอันนี้แบบยิ่งหินนะยิ่ง easy อ่ะ
โดนละโดนแล้วโดนละดอกหนึ่งสัส
อืม มาดิไอสัตว์
อืม
จะตายนะจะตายนะจะตายนะ
ยิงยิงอยู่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 เหี้ยยอมแล้ว
เฮ้ยอีกหน่อยเดียว เอาวะ
แม่งเอ้ย
โอ้โหเฮียกูจะตาย ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า
โอ้เหี้ยละแรงชิบหาย
เฮ้ยสุดท้ายรอบสุดท้ายยกสุดท้าย ตายตาย
ตาย
ตายแล้ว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 
เหี้ยตายตายตาย
แตกแตกแล้ว
เหี้ยโอ้ย กว่าจะตาย
สุดท้ายดาบก็แพ้ pickaxe
โอ้โห เลเวลเลเวลโอ้โห
โอ้เลเวลอาบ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 เลเวลสามสิบแปด
อ่า แล้วก็วิธีเก็บไข่มังกรอ่ะ
เฮียวัดปิดเกมปิดเกม
เดี๋ยวขอเก็บไข่นี้แป๊บนึงซึ่งวิธีการเก็บไข่นะครับทุกคนให้ขุดบล็อกลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็วาง torch ข้างล่างนะครับแล้วก็ตามด้วย นี้แล้วมันก็จะร่วงลงไปแล้วก็ drop เป็น item เนาะง่ายๆนะครับโอเคผมโอ้โหกว่าจะชนะนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้กับพวกเราสามคนกันด้วยนะครับก็ผมก็มาจบเกมแล้วนะครับผมแต่ว่า
จบเกม
ผมยังจะเล่น map นี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ใครที่อยากได้ map map นี้อยากให้ผมแจก map หรือเปล่านะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่าง description กันด้วยนะครับผมอ่าก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้กันก่อนละกันนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมบ๊ายบายผมสวัสดีครับ
ภูมิใจ
มีอะไรจะบอกไหมคุณผู้ชม
ฮะ
มีอะไรจะบอกคุณผู้ชมไหม
จะบอกอะไรอ่ะ
ความรู้สึกที่จบเกม
โอ้ยจบเลยสักที
ไอ้พาร์ทอะ
ฮะ
มีความในใจ
เฉยๆอ่ะเฉย
ทำไมเฉยๆวะ
ๆฮะ
ทำไมเฉยๆวะ
ไอตอนฆ่าไม่เท่าไหร่นะแต่ตอนตามหาเนี่ยแม่ง
ตอนฆ่าไม่เท่าไหร่ใครฆ่ากูโอ้โหส่วนใหญ่ damage อยู่ที่กู
ไม่มี pickaxe กูก็ไม่ตายหรอก
ใครล่อใครล่อ
เออว่ะมีคนล่อนี่ว่ะลืมไป
กูทำลายเสาตั้งกี่ต้นฮะ
เออว่ะโอเคประมาณนี้บ๊ายบายเจอกันครับผม